พี่ครับ วันวันหนึ่งเนี่ยมีงานเสียเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
มันก็ต้องมีเสียกันบ้างแหละนะแค่3%เอง แค่นี้ก็ดีแล้ว
แค่นี้เหรอก็ดีแล้ว
บริษัทเราไม่มีกำไร ปีนี้จึงงดโบนัส
เงินเดือนโบนัสสวัสดิการของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับผลกำไรของบริษัทใช่ไหมครับ ใช่
เนี่ยของเสียทั้งนั้น
และที่เรากำลังขนทิ้งกันอยู่ก็คือเงินของเราด้วยสิครับ
บริษัทจะย่ำแย่ ถ้าแค่นี้ก็ดีแล้ว
ความตั้งใจของสถาบันเพิ่มผลผลิต